ตอนค่ำๆในสวนเฟื่องฟ้านะคะ ทุกคน วันนี้ก็ มาปักไม้นะคะ ปักไม้เพื่อว่าจะดึงยอดเฟื่องฟ้าขึ้นนะคะ หลังจากที่เราปลูกเฟื่องฟ้ามันเตี้ยเนาะ ปกติแล้วเราปลูกจากต้นเล็กนะคะ ใส่ต้นใส่กระถางใหญ่มันก็จะเตี้ยเตี้ยเราก็จะมาวันนี้เราก็ได้ทำการนะคะ ยกไม้นะคะ ยกให้มันยาวๆเนาะ ตอนนี้ก็คือมาถึงตรงนี้นะคะ จุดที่จะให้ดูวันนี้นะคะ จุดที่อยากให้เพื่อนเห็นเนาะ นี่ค่ะ ทุกคนคะ อันนี้คืออะไรคะ ไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ ทำไมคะ อันนี้คือปกติตรงนี้จะเป็นทางเขาเรียกอะไรนะ กกนะคะ นี่กกนะคะ นี่กกสามารถออกรากได้ หมายถึงว่าเป็นโตนะคะ ปกตินะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน คือตอนนั้นเนี่ยแม่มุกมีกอไผ่อยู่หนึ่งกอนะคะน่ะกอไผ่หนึ่งกอนะคะกอไผ่กอนั้นที่กินหน่อประจำนะคะ แล้วทีนี้ เนื่องด้วยที่แบบว่าเราเห็นกอไผ่พ่อบ้านตัดแล้วพ่อบ้านก็เลยว่า มันแหนงมันมีประโยชน์นะคะเขาก็เลยมาทำเป็นไม้ปักนะคะ ทุกคนทำเป็นไม้ปัก เดี๋ยว เพราะว่าปกติแล้วเขาจะปักทางนี้คือรากจะออกทางนี้นะคะ แต่ทำไมเราเอาปลายของเขาลง แล้วเขาออกเขาไม่รู้ว่าเขาออกรากหรือเปล่านะคะ แต่เขาแตกแหนงนะคะ ทุกคน ตรงนี้น่าจะ2-3 เดือนได้นะคะ หรือว่าจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะ แต่วันนี้เขาแตกแหนงนะคะ แตก นี่ค่ะทุกคนเหมือนเขาจะเจริญเติบโตมันเป็นไปได้ด้วยเหรอคะ เหมือนเขาจะเจริญเติบโต เพราะว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเราเอาทางนี้ลงนะคะ ถ้าเราเอาทางนี้ปักลงเนาะปักลงอย่างเงี้ย นี่ก็คือ ในลักษณะการเป็นเกษตรเราลูกชาวนาชาวไร่อยู่แล้วเนาะเราก็จะรู้นี่เหมือนพ่อบ้านเราปักแล้วเนี่ยเอาปลายทิ่มลงนะคะทิ่มลงแต่เขาก็ยังอยู่ได้นะคะ ทุกคนมาดูกันว่าเขาจะมีรากไหมนะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคน ไม่มีรากนะคะ ไม่มีราก ถอนให้ดูเลยนะคะไม่มีรากแต่แตกแหนงนะคะ แตกแหนงนี่ยังสดๆอยู่เลยนะคะ ยังสดๆไม่รู้ว่าเอารากไปปักนี่จะติดไหมเนี่ยตรงเนี้ยดูตรงนี้อยู่ในดินนะคะ อยู่ในกระถาง ยังอ่อนๆเขามีการเจริญเติบโตอยู่นะคะ นี่เห็นไหม เขามีการเจริญเติบโตค่ะทุกคน เฮ้ยสุดยอดมากๆแม่มุกจะลองเอาฝั่งนี้ไปลงดินดูนะคะ จะปักไว้ แม่มุกคิดว่าติดแน่นอนนะคะ เพราะว่า เห็นต้นเห็นเคยเห็นนะคะ แต่ว่าก็มีความ สิ่งที่แบบมหัศจรรย์มากเลยนะคะคล้ายๆกับว่าเราเอาทางปลายลงเขาก็ยัง เขาเรียกอะไรเขาก็ยังแบบ มีความแข็งแกร่งที่จะอยู่รอดนะคะ เนาะสุดยอดมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปปักลงทางนี้